สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ INSIDE YOUTUBE นะคะ วันนี้จะมาตอบปัญหาเกี่ยวกับข้อมูลภาษีของอเมริกานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะคะ มีคำถามเข้ามานะคะว่า ยังไม่ผ่านกฎนะคะ ต้องกรอกไหมนะคะ จริงๆแล้วมันจะมีอีเมลมานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่ได้รับรายได้หรือว่ายังไม่ผ่านกฎก็อาจจะยังไม่มีอีเมลตัวนี้มานะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีอีเมลตัวนี้มาแล้ว แล้วก็มี Account เป็น Google Adsense แล้วนะคะ ตัวนี้ต้องกรอกแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือ หนึ่งในสิ่งที่ต้องทำนะคะ ถ้าอยู่บนแพลตฟอร์ม YouTube แล้วมีอีเมลเข้ามาว่าให้เราต้องกรอกภาษี อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านกฎหรือว่ายังมีคน sub ยังไม่เยอะ แล้วยังไม่ได้อีเมลตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ เขาก็จะเก็บเพื่อที่จะไป ทำการเก็บภาษีของยอดวิวที่มาจากอเมริกานั่นเองนะคะ ทีนี้มีคนถามเข้ามาว่าต้องแจ้งรายได้ของเราหรือเปล่าว่าเงินที่เราได้ได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ต้องแจ้งนะคะ เพราะระบบ Google Adsense จะรู้อยู่แล้วว่ารายได้ของเราที่มาจากยอดวิวของอเมริกากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังหาไม่เจอหรือยังไงนะคะ ให้เข้าไปที่การวิเคราะห์หลังบ้านแล้วไปที่ Audience นะคะ แล้วก็ไปที่ ภูมิศาสตร์นะคะ หรือว่า Geography นะคะ มันก็จะบอกมาว่ายอดวิวที่มาจากอเมริกาของเราในช่องนะคะ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้มี2แบบฟอร์ม อยากจะรู้ว่าต้องกรอกแบบฟอร์มไหนดีคะนะคะ ตัว WSBEN ตัวนี้สิ่งที่เราจะต้องกรอกนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ แถบด้านบน อันนี้คือบัญชีธรรมดาของบุคคลธรรมดานะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำในนามบริษัทก็คลิกตัวด้านล่างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ เองนะคะ ว่ามีสนธิสัญญากับภาษีอเมริกา ไว้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเราไม่กรอกภาษีเราจะโดนอะไร เราจะโดนจับไหม เราจะโดน เก็บภาษีย้อนหลังไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้พูดในนามของ การที่ทำ YouTube แล้วก็เกี่ยวกับ Google ภาษีตัวนี้นะคะ เป็นภาษี Google Adsense นะคะ ซึ่ง ถ้าเราไม่กรอกแล้วเรามียอดวิวรวม 100% จากทั่วโลก เราก็โดนหัก 24% สมมติว่าเราทำได้ 100 ดอลลาร์ เราก็จะโดนหักที่ 24 ดอลลาร์นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะมีบางเคสที่ในกรณีที่เป็นนามบริษัทนะคะ ก็จะโดนหัก 30% จาก 100 ดอลลาร์ก็จะโดนหัก 30 ดอลลาร์จากยอดวิวที่มาจากอเมริกานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาดูคำถามต่อไปกันค่ะ คำถามต่อไป ถ้ามีหลายช่องต้องกรอกข้อมูลภาษีกี่ครั้งหรือว่ากี่ช่อง ถ้าคุณมีหลายช่องแต่คุณมีแค่1 Google Adsense นะคะ คุณก็กรอกแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าภาษีที่คุณต้องกรอกข้อมูลส่งไปไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณมีกี่ช่อง แต่มันเกี่ยวกับว่า1 Adsense ต่อ 1 แบบฟอร์มนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมี10ช่อง 20 ช่องนะคะ คุณก็จะกรอกแค่1 Adsense เท่านั้นนะคะ1 Google Adsense ทาง Google ก็จะให้คุณมีได้แค่1 Google Adsense ต่อให้คุณมีทั้งเว็บไซต์ ต่อให้คุณมีแอปพลิเคชันต่างๆที่ขายหรือว่าทำร่วมกันกับ Google นะคะ แล้วคุณมีแค่1 Adsense คุณก็กรอก1แบบฟอร์มนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กรอกให้ครบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวเราไปต่อเรื่อยๆนะคะ เงินครบ100 แล้ว100 ดอลลาร์ยังไม่ได้กรอกข้อมูลภาษีจะมีปัญหาไหม ตอนนี้ยังไม่มีปัญหานะคะ ตอนนี้ก็ทำได้ปกติ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันที่1มิถุนายนนะคะ เขาก็จะเริ่มหักภาษีตอนนั้น แล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้กรอกก็อาจจะไม่ได้เงินมา หรือว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณไม่ได้กรอกคุณก็อาจจะได้เงินแต่ว่าโดนหัก 24% ของยอดรายได้ทั้งหมดจากทั่วทุกวิวนะคะ ไม่เฉพาะวิวจากอเมริกาเท่านั้นนะคะ คือกรณีจริงๆแล้วก็กรอกดีกว่าไม่กรอกนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนที่ทำคลิปไม่ใช่ยอดวิวทั้งหมดที่มาจากอเมริกา ถ้าเราไม่กรอกเราจะเสียเปรียบโดนจ่าย 24% นะคะ แต่ถ้าเรากรอกไปแล้วนะคะ แล้วคนที่ดูยอดวิวของเรามาจากอเมริกา 10% แค่นั้นนะคะ ส่วน 90% ที่เหลือคุณไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แล้วก็ 10% ที่มาจากอเมริกาเอา 10% นั้นแล้วก็ไปตัดกับ 30% หรือว่า 5% หรือว่า 24% กับภาษีที่คุณเสียนั่นเองนะคะ ก็เป็นแบบ นี้หรือภาษาอังกฤษ อันนี้แนะนำให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาพื้นฐานที่เวลามันเข้าระบบแล้วมันจะเช็คได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันจะมีที่อยู่ให้เรากรอกเหมือนเวลามีบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะกรอกเป็นที่อยู่ณปัจจุบันของเรา แล้วก็ที่อยู่ที่ส่งบิลนะคะ บางคนก็ใช้ที่อยู่เดียวกันเลย สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ช่องเด็กต้องทำเรื่องภาษีด้วยไหม อันนี้ช่องเด็กก็ต้องทำนะคะ ถ้าเกิดว่ามี Google Adsense เหมือนกัน แล้วก็มีรายได้จาก Google นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าคนที่ดูช่องเด็กเป็นวิวที่มาจากอเมริกานะคะ อันนี้ไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ถ้าเกิดกลับไปเช็คหลังบ้านดูว่าในอีเมลนะคะ แล้วมีการแจ้งเตือนมาว่าเราต้องกรอกภาษีตัวนี้นะคะ กรอกไม่ใช่กรอกภาษีกรอกข้อมูลเพื่อที่เขาจะได้เก็บข้อมูลของเรา แล้วเพื่อที่จะ เอาไป ทำเรื่องการหักภาษีณที่จ่ายนั่นเองนะคะ มีหลายอีเมลต้องกรอกภาษีเมลไหน อันนี้นะคะก็อีเมลที่เปิดจริงๆมันไม่ได้ขอ เรื่องการส่งอีเมล มันไม่มีข้อมูลว่าคุณต้องใส่เบอร์อีเมล address หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ จริงๆแล้วในข้อมูลภาษีนะคะ เขาแค่ต้องการที่อยู่แล้วก็หมายเลขผู้เสียภาษีถ้ามี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น บัญชีเดี๋ยวเขาก็จะเป็นลิงก์กับ Google Adsense ของคุณเองนะคะ อันนี้คือข้อมูลจริงๆมันมีอยู่แล้วในแบบ อีเมล address แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ อันนี้คือเขามีอยู่แล้วในแบบฟอร์มจริงๆ เขาก็จะไม่มีถามนะคะ ตรงจุดนี้ แล้วถามว่าต้องกรอกอีเมลไหนดีก็อีเมลที่คุณเปิด Google Adsense นะคะ โอเค แล้วก็ต้องมีเงินใน YouTube กี่บาทถึงจะเข้า Adsense อันนี้ไม่ว่าจะมีเงินใน YouTube กี่บาทนะคะ เงินจะเข้าไปใน Google Adsense นะคะ วันที่ 12 นะคะ ของแต่ละประเทศอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะคะ แต่ปกติ ราวๆวันที่ 12 ของทุกเดือนนะคะ แล้วก็ Google จะ pay out ประมาณ 10 วันหลังจากนั้นนะคะ ก็ดูว่ามันตรงวันหยุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือคำถามที่หลายคนถามเข้ามานะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามในแบบฟอร์ม หลายคนจะงงมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือ TIN นะคะ ตัวเลข TIN ก็คือตัวเลขบัตรประชาชนผู้เสียภาษี หรือว่าเราจะใส่เลขบัตรประชาชนไปเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่หมายเลขเสียภาษีของประเทศที่เราอยู่ อย่างคนที่อยู่ยุโรปหรือว่าอยู่อังกฤษก็จะใส่หมายเลขผู้เสียภาษีของตรงนั้นไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่ได้อยู่ยุโรป แล้วก็อยู่เมืองไทยก็ใช้การเสียภาษีที่ ใช้เป็นเลขบัตรประชาชน หรือว่าหมายเลขผู้เสียภาษีที่สรรพากรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาตัวนั้นมากรอกใส่ได้ แล้วก็ที่สำคัญ ต้องเปลี่ยนเจ้าของ Adsense ใหม่ต้องกรอกใหม่ไหม อันนี้คุณก็มีส่วนที่จะต้องกรอกของคุณไปนะคะ แล้วใครที่จะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรก็อันนั้นก็เป็นส่วนที่เขาจะไปต้องกรอกของเขานะคะ ทีนี้คือ Google ถ้าสมมติมีหนึ่งช่องแล้วเราสมมติว่าขายช่องหรือว่า อยากจะโอนไปให้คนอื่นดูแล หรือว่าอยากให้คนอื่นรับรายได้นะคะ ส่วนนี้ทาง Google Adsense ก็จะรู้อยู่แล้วว่าอ๋อเราไม่ได้รับรายได้จากตรงนี้แล้ว เพราะว่ามันจะมี Record ในทุกๆการดู หรือว่ามันจะมีพวก Record ต่างๆ พวกประวัติการโอนเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ต่างๆ เขาก็จะมี Record ไว้หมดเลย เขาก็จะรู้ว่าเขาควรจะเก็บภาษีเราเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เรามอบให้ สมมติว่าเรามีลูกหรือว่าสมมติว่าเรามีเพื่อนที่เราอยากจะให้ดูแลเรื่องรายได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้อีเมลของเขาบัตรประชาชนของเขาเลขที่ ผู้เสียภาษีของเขานะคะ อันนี้ก็ให้เขารับผิดชอบไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ make sense มากๆนะคะทำในส่วนที่เป็นของเราเท่านั้นนะคะ ไม่เปิดสร้างรายได้ไม่ต้องกรอกได้ไหม อันนี้ไม่เปิดสร้างรายได้ก็แสดงว่าไม่ได้มี Google Adsense อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันว่าเปิดสร้างรายได้หรือไม่เปิดสร้างรายได้ อันนี้เกี่ยวกันว่าคุณมี Google Adsense หรือเปล่า ถ้ามี Google Adsense คุณต้องกรอกนะคะ ไม่ว่าจะมีรายได้เป็นศูนย์หรือว่ามีรายได้เป็น 1,000 10,000 1 ล้านนะคะ ก็ต้องกรอกนะคะ ถ้าตราบใดที่คุณมี Google Adsense นะคะ เวลารับจดหมาย จาก Google ที่เมืองไทยเขาจะส่งมาจากอเมริกาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าบางครั้งศูนย์จะส่งมาจากสิงคโปร์ บางครั้งก็จะส่งมาจากมาเลเซียนะคะ ส่วนที่อังกฤษก็ส่วนมากจะส่งมาจากไอร์แลนด์ แล้วก็ส่วนก็จะมีส่วนลอนดอนด้วย แล้วก็ถ้าเป็นยุโรปก็จะเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ต่างกันไป ถ้าเป็นฝั่งอินเดียก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าศูนย์ของเขาอยู่หลายที่มากนะคะ กรอกภาษีไม่ใส่เลขบัตรประชาชนได้ไหม ได้ค่ะ กรอกภาษีไม่ต้องใส่เลขบัตรประชาชนก็ได้ คือเรา skip ช่วง ITN ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเราเหมือนถ้าเราไม่ใส่ ITN แล้วเหมือนเรา ไม่ให้ทางฝั่งอเมริกาหรือว่าทางฝั่ง Google เขารู้ว่าเราอะเสียภาษีอยู่ประเทศของเราแล้ว แล้วคือเราทำอยากแยกส่วนกันอยาก separate อยากแยกส่วนเราไม่ใส่ ITN ก็ได้ เราแบบเหมือนเริ่มต้นใหม่กับการเสียภาษีของอเมริกา ที่เป็นยอดวิวที่มาจากอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วข้อมูลตรงนี้มันก็จะไม่ได้มาปะปนกัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแล้วเราอยากเสียภาษีให้น้อยที่สุดที่เราเสียภาษีของเราในประเทศของเราอยู่แล้ว แล้วเราอยากจะให้มันภาษี มัน TN ไปด้วยTIN ไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่คุณก็จะโดนหักแบบเหมือนคุณไม่เคยเสียภาษีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่า Star ใส่ไหม Star ก็ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าคือเราก็เสียภาษีที่อังกฤษ แต่เราก็ไม่ได้อยากให้ ฝั่ง Google นู่นนี่นั่น ทางฝั่งอเมริกาเขามารู้ข้อมูลอะไรของเราเยอะ ตราบใดที่คุณใส่อะไรไปก็ตามนะคะ ใน ระบบก็จะเก็บหมดเลยนะคะ ข้อมูลว่าประวัติเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ไปทำผิดอะไรมา แต่เรามีความรู้สึกว่ามันควรจะแยกส่วนกัน ส่วนข้อมูลในอังกฤษเราก็อยากจะเก็บไว้ในอังกฤษอะไรอย่างนี้ ส่วนข้อมูลใน ไทยเราก็อยากเก็บไว้ในประเทศไทยอย่างเงี้ย เราไม่อยากให้แบบ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเขาก็จะค้นเจอหมดนั่นแหละระบบข้อมูลนะคะ แต่ทีเนี้ยสไตล์จะบอกว่าแล้วแต่คุณเลยคุณสะดวกแบบไหนคุณจะใส่เลขเสียภาษีของประเทศที่คุณอยู่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่ก็จะบอกว่า สิ่งที่ควรทำแต่ละคนมีจุดประสงค์ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณอยากให้ทุกอย่างมันมารวมกันเลยว่าคุณมีรายได้จากประเทศไทยในการทำงานโน่นนี่นั่นเท่าไหร่ คือระบบมันจะตรวจสอบได้หมดเลยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอะไรก็ช่างที่คุณป้อนข้อมูลเข้าไปในระบบออนไลน์แล้วนะคะ มันก็จะลิงก์กันหมดเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากให้ข้อมูลเรา ที่จะ เข้าไปอยู่ในออนไลน์มากสักเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องป้อนเข้าไปนะคะ อะไรที่มันเป็น private ของเราเราก็จะไม่ป้อนข้อมูลเข้ามาในระบบออนไลน์ สวัสดีค่ะพี่วัฒนาไม่ได้เจอนานเลยสบายดีนะคะ มันยุ่งกับงานกับเจ้าโควิดใช่ไหมคะสตาร์ก็ มันก็อยู่บ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องเสียภาษี ข้อมูลภาษีใน YouTube เดี๋ยวนี้มัน มีรายได้แล้วมันก็จะมีช่องหลายๆช่องทุกช่องอ่ะใน Google Adsense มันก็จะให้เรากรอกใบเสียภาษีข้อมูลภาษีเพื่อที่คนที่มียอดวิวที่ดูจากอเมริกาคนอเมริกาดูเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสีย 25% 30% อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปสตาร์ก็เลยมาคุยเรื่องนี้พี่วัฒนาสบายดีนะคะ แล้วก็ ไม่ได้คุยกันนานไม่เจอกันนาน <laughs> ยังปลอดภัยกันดีอยู่ใช่ไหมคะ มีเงินเยอะหรือต้องถึงต้องเสียนะไม่มันไม่ได้ต้องว่าเงินเยอะหรือเงินน้อยเขาแค่แบบเก็บข้อมูลอะไรประมาณนี้ค่ะเก็บข้อมูลเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะดังจะปังแล้วเราจะต้องเสียแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นน่าจะเป็นกฎหมายของอเมริกาถ้าใครทำธุรกรรมร่วมกับคนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยคนอเมริกันก็คือต้องกรอกข้อมูลส่วนนี้ไปสตาร์เชื่อแบบนี้ว่าคนอเมริกันเขามาดูต่างๆวิดีโอต่างๆใน YouTube อ่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียก เก็บดีครับยังกินดีอยู่ดี <laughs> ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะกินดีอยู่ดีรักษาสุขภาพนะคะไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์เลยแต่ก็กะว่าจะมาทำไลฟ์ให้มากขึ้นแหละแต่ก็หาเวลาช่วงนี้สตาร์ทำประมาณ 3-4 ช่องก็เลยแบบว่ายุ่งทำคลิปแต่ก็ จะมา ไม่ต้องใส่ข้อมูล <laughs> ใครเราจะได้จะใส่ข้อมูลเฉพาะสิ่งที่เราต้องใส่อะไรสิ่งที่เหมือนมันจำเป็นต้องใส่แต่ถ้าเป็นภาษีของอังกฤษที่เราเสียอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะสตาร์ก็จะแยกส่วนออกมาไม่ให้มันเกี่ยวข้องกันบางเรื่องอเมริกาไม่ต้องมารู้ของเราหมดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของสตาร์คือ ส่วนที่เป็นของไทยก็ไว้ฝั่งไทยไปส่วนที่เป็นอังกฤษก็ไว้ฝั่ง <laughs> ไม่ได้ห้ามซิจะไม่ได้ห้าม แต่ว่ามันรู้สึกว่าทำไลฟ์มันเหมือนจะบอกว่ามันเสียเวลาไหม มันไม่ได้เสียเวลา แต่มันใช้พลังงานเยอะ แต่พอทำคลิปเราก็ทำอันไหนส่วนที่มันแบบ ไม่โอเคเราก็ตัดออกแล้วก็มาโหลด แล้วจริงๆแล้วการทำคลิปอ่ะมันโหลดปุ๊บมันขึ้นเลย แต่พอทำไลฟ์ต้องรอระบบมันโหลดกว่าจะเข้านานมาก นี่เป็นครึ่งวัน Google มันรู้หมดแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ สตาร์ก็ว่าอย่างนั้นแหละ สตาร์ว่า Google มันก็รู้หมดแล้วนั่นแหละ ก็ มันรู้เยอะกว่าเราหลายเท่า แล้วใครที่คิดจะโกง Google ก็จะยากนิดนึง มีคำถามแค่นี้ เดี๋ยวไม่พอดีไลฟ์วันก่อนโน้น แล้วก็ <laughs> แล้วเรียกเจ้าซูเจมานั่ง หุยเขาไม่เอา เขาไม่ไลฟ์เลย เขา เดี๋ยวนี้พอบอกว่าทำ YouTube แล้วก็มีรายได้ก็ไม่ได้ห้ามมากแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ออก ไม่กล้าออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย แค่ใส่ข้อมูลที่จำเป็น ใช่ สตาร์ก็ทำแบบนั้นแหละ แต่บางคนเขาจะเอาเหมือนถ้าอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย แล้วถ้าเสียภาษีอยู่แล้วอ่ะ มันจะหักได้เหลือ 0% อะไรอย่างงี้ไง แต่สตาร์ก็บอก ไม่ต้องมาหัก 0% หรอก เพราะว่าจริงๆแล้วยอดวิวที่มาจากอเมริกา มันก็ ไม่ได้เยอะอ่ะ คือแบบคนที่ดูจากอเมริกาจริงๆอ่ะ มีแค่ 5% หรือว่าน้อยกว่านั้น แล้วคนที่มาจากอังกฤษเองมาประมาณ 20% ไม่สิ ประมาณ 15 12 ถึง 15 แล้วก็ที่ไทยน่าจะประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ใส่ <laughs> อาจจะดังก็ได้ไม่เกี่ยวอย่าไปเชื่อ <laughs> ไม่เขาไม่ยอมทำ เขาไม่ คือเขาอะซื้ออุปกรณ์ให้หมดทุกอย่าง แต่พอผลสุดท้ายเขาก็จะไม่แบบว่า ไม่ยอมมาเข้ากล้องโน่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวให้ไปทำคอนเทนต์ แล้วสตาร์บอกว่าสตาร์อยากทำคอนเทนต์ แต่เขาเป็น cameraman ให้สตาร์ได้ไหม <laughs> คุณอยู่ที่ไหนใส่ข้อมูล ใช่ใช่ อันเนี้ยที่สตาร์พูดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทย สองคนที่อยู่เมืองไทยอ่ะเขาใส่ข้อมูลที่เมืองไทยเพื่อที่จะแบบมันมีสนธิสัญญาอะไรไม่รู้ไทยกับอเมริกาเมื่อนานหลายปีแล้วเกี่ยวกับภาษีอะไรอย่างเงี้ย ปี 49 หรือปี 59 ไม่รู้จำไม่ได้แล้วพี่เขาเคยโพสต์มา แล้วก็ เราไม่ได้อยู่เมืองไทยไง แล้วเราก็ไม่ได้มีแบบว่าต้องใส่เลขบัตรประชาชนโน่นนี่นั่นที่เมืองไทย เราก็ใส่อันนี้ แล้วทีเนี้ยเลขภาษีที่เราเสียที่อังกฤษ เราก็เสียอยู่แล้วของเรา 20% อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกให้ฝั่งโน้นรู้อะไรเงี้ย มันเป็นแค่การเริ่มต้นแล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้อง fill in เพื่อที่จะให้มันเข้า category ที่เขาขอมาที่เขา request มาแค่นั้น เอาเรื่องเกมมาทำคอนเทนต์ก็ได้ <laughs> เนาะ เอาเรื่องเกมมาทำคอนเทนต์ก็ได้ ได้ยินเสียงเปิดประตูแอะแอะแอะเข้ามานี่ไงควรจะทำคอนเทนต์เรื่องเกม เข้ามาแล้ว มีคนมาดูอยู่2คนใครเนี่ย You right?
Yeah, we need to do passports.
Your passport. Okay. <laughs> แล้ววันนี้มีแผนทำอะไรคะ เดี๋ยว มันถามมาแค่ไหนก็ได้
Say goodbye to your friends.
Pardon?
Say goodbye to your friends.
I will say goodbye. <laughs> Say goodbye to my audience. ใช่ มันถามมาแค่ไหนสตาร์ก็ตอบแบบ minimum ที่มันต้องตอบ อย่างเช่นที่อยู่โน่นนี่นั่น เราก็ต้องตอบ เพราะว่าเราเคยที่อยู่อันนี้เราเคยให้กับการ say hello <laughs> การขอ เราเคยมันเคยขอที่อยู่เวลาที่เราทำ Google Adsense เป็นบัญชี Google อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขอเลขที่ธนาคาร แล้วก็ขอที่อยู่ขอมันก็มีอยู่ในข้อมูลแล้วแหละ แต่มันให้เรา confirm ว่าเราที่อยู่นี้นี้เวลาเขาส่ง PIN Google มาอย่างเงี้ยค่ะ Google PIN เราก็มันก็ส่งมาตามที่อยู่ที่เรากรอกไปแบบเดียวกัน ก็กรอกแบบ minimum แค่นั้นนะคะสตาร์ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกมีเต้นวันนี้เรียมีเรียนบัลเล่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ INSIDE YOUTUBE ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลภาษีที่มาแบบตอบคำถาม
Bye. Bye.
Bye, come say hello and say goodbye.
Bye. Yeah. Say goodbye.
<laughs> What are you doing? Where's your passport?
Well, we have to renew it. They don't let us in the country without a passport.
Okay then ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็คนที่มาย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามนั้นนะคะ Have a good day นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Right, yours will be